สวัสดีค่ะ 大家好ค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านกาแฟค่ะ ชื่อร้านกาแฟว่า Coffee 555 นะคะ รายการภาษาจีนแสนสนุกที่สวทสระแก้วกับเหล่าซือพี่เมย์ ก็ได้พาทุกๆคนค่ะ มากันที่ร้านกาแฟนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกๆคนมาสั่งกาแฟกันนะคะสำหรับกาแฟในภาษาจีนนะคะ เราจะเรียกกันว่าคาเฟย คาเฟยค่ะ เสียงหนึ่งสองตัวเลยง่าย ๆ เลยค่ะ คาเฟยนะคะ 我要喝咖啡 我要喝咖啡นะคะ ก็คือฉันต้องการดื่มกาแฟนะคะ 我要一杯咖啡ก็คือฉันต้องการกาแฟ 1 แก้วนะคะสำหรับภาษาจีนนะคะ เขาจะไม่ได้กาแฟ 1 แก้วนะคะ เขาจะบอกว่า 1 แก้วกาแฟค่ะ ก็คือ我要一杯咖啡เนี่ยค่ะสำหรับกาแฟนะคะที่เราซื้อจะกินในวันนี้นะคะ ก็คืออเมริกาโน่ค่ะ ในอเมริกาโน่นะคะในภาษาจีนเขาจะเรียกว่าเหมยชื่อคาเฟ่ค่ะสำหรับเหมยชื่อคาเฟ่นะคะ ก็คือ เหมือนกับว่าเป็นกาแฟที่ไม่ใส่อะไรเลยค่ะเหมยชื่อไม่มีนะคะเหมยชื่อคาเฟ่ค่ะ我要喝咖啡ค่ะ ก็คือฉันอยากจะดื่มกาแฟนะคะ我要一杯咖啡ก็คือฉันต้องการกาแฟ 1 แก้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะพนักงานเขาก็จะถามค่ะว่า冰的吗ก็คือ เอาน้ำแข็งด้วยไหมนะคะ เป็นกาแฟเย็นไหมนะคะ แล้วเราก็จะต้องบอกระดับน้ำแข็งของเขาไปนะคะว่า一杯ก็คือเอาน้ำแข็งเต็มแก้วเลยนะคะ หรือว่า一半เอาน้ำแข็งแค่ครึ่งแก้วพอนะคะ ด้วยวัฒนธรรมของคนจีนนะคะเขาจะเป็นเมืองหนาวไงเขาก็เลยไม่ค่อยกินน้ำแข็งกันนะคะ ถ้าเป็นคนจีนนะคะส่วนใหญ่เวลาที่เขาสั่งกาแฟเนี่ยเขาจะสั่งเป็นกาแฟร้อนกันเขาก็จะบอกว่า不要冰的不要冰的ก็คือไม่เอาน้ำแข็งนะคะ不要冰的แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยส่วนมากจะติดน้ำแข็งใช่ไหมจะติดเย็นใช่ไหมก็จะบอกว่า冰的ก็คือเอาน้ำแข็งด้วยนะคะ冰的ซึ่งนอกจากจะถามว่าเอาน้ำแข็งไหมแล้วนะคะก็จะถามอีกว่า甜吗甜吗ก็คือหวานไหมนะคะ เราก็จะสามารถเลือกระดับความหวานได้ค่ะ不要糖เขาถามว่า甜吗ก็คือหวานไหม甜คือหวานนะคะแต่เราจะบอกว่าเราไม่เอาหวานเลย ไม่เอาน้ำตาลเลย เราบอกว่า不要糖ถ้าเราจะเอาน้ำตาลแค่ครึ่งเดียว เอาความหวานแค่ครึ่งเดียวนะคะ ก็บอกว่า一半นะคะ一半半แปลว่าครึ่งค่ะ一半ก็คือหนึ่งครึ่งก็คือครึ่งเดียวนั่นแหละนะคะ一半ก็ได้มาแล้วนะคะ กาแฟค่ะจาก Coffee 555 ค่ะ อันนี้คือ สั่งจริง ดื่มจริงนะคะสำหรับ ดื่มนะคะ กินกาแฟเนี่ยถ้าเป็นคนไทยเราจะบอกว่ากินกาแฟใช่ไหมแต่ว่าคนจีนนะคะ ถ้าอะไรที่เป็นน้ำน้ำเขาจะเรียกว่าเฮอนะคะ ที่แปลว่าดื่มค่ะ แล้วถ้าเราจะบอกว่ากาแฟนี้อร่อยนะคะ เราจะบอกว่า好喝ค่ะ好ที่แปลว่าดีนะคะ喝แปลว่าดื่มค่ะ ถ้าเราจะบอกว่ากาแฟนี้อร่อยนะคะ เราก็บอกว่า好喝ได้เลยนะคะหรือถ้าเราจะถามนะคะว่ากาแฟนี้อร่อยไหมนะคะไหมในภาษาจีนก็คือ吗เราก็สามารถถามได้เลยค่ะว่า好喝吗นะคะ ค่ะก็วันนี้นะคะน่าจะได้ศัพท์ภาษาจีนกันไปหลายคำเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะนำไปฝึกกันค่ะ แล้วถ้ามีข้อสงสัยอะไรสามารถติดต่อทางเพจนะคะ มาถามที่เหล่าซือพี่เมย์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปกินกาแฟก่อนนะคะบ๊ายบาย再见ค่ะ。